สวัสดีครับพี่หนูครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่ออฟครับ วันนี้อยู่กับศรรามของเราเป็น signature ของ นครสวรรค์ในอนาคตแน่นอน ใช่ไหมพี่หนู
ใช่คิดว่าใช่นะคะ <chuckles>
อยากจะให้ทุกคนเห็นในเรื่องของการส่งต่อก็คือรุ่นสู่รุ่น เป็นลูกของเพชรพันตัน เพชรพันตันเป็นลูกของเจ้าสัน
ใช่ค่ะ อ่าใช่ค่ะ
เจ้าสันเป็นลูกใครนะ
เจ้าซันเป็นลูกของ อ่า ใช่ค่ะ อยู่กับ
ป๋าปัง
ใช่ค่ะ
พี่หนูครับ
ค่ะ
ที่นี่คือที่ไหนนี่
นครสวรรค์ค่ะ อ๊อฟหนูควายไทย อยู่ที่อำเภอลาดยาว <chuckles>
ต้องบอกว่าพื้นที่ตรงนี้เย็นเย็น
<chuckles> ร้อนมาก
อากาศดีดี ดูจากคนจูงควายได้เลย ไม่กี่นาทีผ่านไป
<chuckles>
ยิ้มเลย
<chuckles>
ตอนไหนจะเข้าร่ม แต่วันนี้เราต้องบอกว่า เจ้าศรรามของเราเหลี่ยมตัวนี่ดีงามตามท้องเรื่องมากเลย ชอบมากนะ ขอคุยในเรื่องของความชอบก่อนที่จะคุยในเรื่องของพันธุกรรม เพราะว่าหลานล่ารู้สึกว่าเขาก็มีดีกรีแชมป์ที่เร็วๆนี้มีการ ไปโชว์ตัวแล้วก็มีการเข้าสนาม มีการให้พูดคุยในเรื่องของ ตรงนี้เยอะมากเท่าไหร่พี่หนูครับ มาพูดคุยให้ทุกคนฟังเลย
อ่า ศรรามนี่ก็ไปได้2สนามแล้วค่ะ มีที่แพร่ได้อันดับที่3
ครับ ครับ
แล้วก็ไปเชียงราย เชียงรายได้อันดับที่1นะคะ
ครับ พี่หนูเราชอบอะไรบ้างอะ
อ่า
เล่าให้ฟังหน่อย
ศรรามนี่ซื้อเข้าตอนที่น้อง9เดือน
อืม
ตอนนี้น้อง1ปี8เดือน
ครับ
จุดเด่นของเขาหนูคิดว่าหน้าเขาค่ะพี่ หน้าเขาดูสวยเขาวงเขาทันสมัย
เออ
ลำตัวดูหนา
ครับ
แล้วก็รออายุอีกหน่อยก็น่าจะใช้ได้เป็นควายที่ใช้ได้ตัวหนึ่ง
เออ เฮ้ยเขาทำไมต้องถึงแตกเนี่ย เกิดจากอะไร
อืม
เกิดจากเขาเป็นเอาเองใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เออ ควายทรงแบบเนี้ยเป็นเขาทรงเสียที่หน้าตาสวย เฮ้ย อายุเท่าไหร่นะตอนนี้
1ปี8เดือนค่ะ
1 ปีกับอีก8 เดือน แต่จริงๆแล้วก็คือควายจะอยู่ในเซตที่แบบว่า งามตา มีคนมาขอ
มีคน
คุยกับเราบ่อยๆไหมทุกวันเนี้ย
มีค่ะ มีคนมาทาบทาม แต่ก็ไม่ <chuckles>
มีคนมาให้คะแนนเท่าไหร่ เอ้ย น่าจะได้เยอะอยู่นะ เพราะว่า
ก็พอสมควรค่ะ
เออ ชอบอะ เหลี่ยมตัวนะ ดูเลย
ค่ะ
น้ำหนักน่าจะมีประมาณตอนนี้น่าจะร่วมประมาณ
6 ใช่ค่ะ
600-700
ใช่ เพราะว่าครั้งสุดท้ายที่ชั่งก็550 แต่ก็หลายเดือนแล้วนะคะ
550 เออ ก็ควายก็จะเป็นพันธุกรรมที่มาตาม คือฝั่งพ่อเอางี้เลย พ่อเขาก็คือเพชรพันตัน
ใช่ค่ะ
เพชรพันตันอยู่กับเฮียตี เฮียตีห่างจากนี่นะประมาณ
ใช่ค่ะ
30 กิโลเนาะ
ใช่ค่ะ ใช่
แล้วทีนี้เพชรพันตันเป็นควายที่ในเรื่องของความงามก็ถือว่าเป็นควายตัวดีอีกหนึ่งตัว
ใช่ค่ะ
พอเห็นพ่อตอนที่ได้ซื้อกับทาง เฮียตีวันนั้นครับ
ก็ถามเฮียตีว่า เพชรพันตัน ตอนแรกหนูยังไม่เห็น แล้วก็เลยขออนุญาตเขาเข้าไปดูที่คอก
อืม ครับ
ก็โอเค เขาก็ลักษณะคล้ายๆพ่อเขาเหมือนกัน
อ๋อ
แล้วก็เห็นพี่เขา ก็ ลักษณะแบบนี้ก็เลยคิดว่าน้องเขาก็น่าจะใหญ่
พี่เขาคือตัวไหน
<laughs> อ่าก้าวนครนะคะของ
อ๋อ
แต่คนละแม่นะคะ
เออ
แต่ก้าวนครพี่ก็น่าจะเห็นอยู่
แล้วแม่เขานี่เป็นควายยังไงในความชอบที่ว่าดูแม่แล้วก็ส่งต่อถึงลูกเพราะว่าควายถ้าอายุยังน้อยเราก็ยังรู้สึกว่าจะอิงจากพันธุกรรมแม่แล้วก็ทางพ่อด้วย
แม่เขาสูงประมาณ150นะคะแม่ปลายฟ้าแต่
ครับ
เป็นสายของปานสุรินทร์เราก็รู้ๆกันอยู่เนาะว่านั่นแหละ สายนี้เป็นสายอีสานที่นั่นแหละ
สายปานสุรินทร์เฮ้ยแม่สายปานสุรินทร์แล้วก็พ่อเขาก็คือเพชรพันตันเพชรพันตันเป็นลูกของ
เจ้าซัน
เจ้าซันของพี่ไขแล้วก็เจ้าซันเป็นลูกใครเอ่ย
ใช่ค่ะ อ่าฟังแปดริ้ว
เห็นไหม รุ่นสู่รุ่นนะ
ใช่ค่ะ
ชอบมากตอนนี้ก็มีการเข้าสนามก็คณะกรรมการก็มีคะแนนให้เรียบร้อย นี่แหละครับความสุขที่เราได้เห็น ในเรื่องของศรรามณเวลานี้หน้าเขาต้อง ไม่อยากเชื่อเลยว่าณยุคปัจจุบันที่มีการเลี้ยงเนี่ยหน้าเขา ในเรื่องเจนใหม่ๆเนี่ยจะเป็นอย่างนี้นะ แล้วมันก็รู้สึกว่าเข้ากับวิธีของความชอบของการเลี้ยงด้วยเหมือนกัน พี่หนูครับ
ค่ะ
ชอบไหมกับการเลี้ยงควายยุคปัจจุบันนี้น่ะ
ชอบค่ะ
พี่หนูเหนื่อยไหมจริงๆพี่หนูเลี้ยงควายไว้ทุกวันนี้ทำอะไรอยู่
อ่ามีประกอบอาชีพค้าขายแล้วก็เลี้ยงควายไปด้วยค่ะพี่
แล้วคนที่ดูแลที่ฟาร์มต้องขอขอบคุณก็คือ
<chuckles> คือเป็น ใช่ค่ะพ่อคนเดียวเลย
เลี้ยงควายกี่ตัวนะพี่หนู
อ่าตอนนี้มีกี่ตัวนะคะ8ตัวแล้วค่ะพี่แต่ขายออกไปบ้าง
แล้วศรรามนี่จริงๆแล้วเนี่ย ถ้าไล่พันธุกรรมลึกๆเนี่ยก็คือชอบในเรื่องของหลักการไล่สายไหมหรือว่าชอบในเรื่องของพันธุกรรมไหมเลี้ยงควายเนี่ย
อืม ชอบ
หรือว่าการ breeder ของทางพี่หนูเนี่ยก็คือถ้ามีสายในการเล่าถึงหลักพันธุกรรมเนี่ยพี่หนูว่ามันดีต่อใจเรามากไหม
มากเลยพูดไม่ได้
การไปวิ่งดูควายนี่เอาจริงๆนะในรอบ 4-5 ปีมาเนี่ย กี่พันกิโล
นับไม่ได้พี่เหนืออีสาน <chuckles>
อย่างเพชรพันตันนี่เราไปเห็นตอนไหนแล้วเราถึงได้ขอลูก
อ่า
ทางก้าวนครฟาร์มมา
หนูเจอน้องเขาก่อน แล้วก็ค่อยไปดูพ่อเขา
ครับ
แล้วก็ดูแม่เขา
ครับ
แล้วก็เห็นพี่ของเขาก็เลยตัดสินใจ
โอ้ กี่กิโลถึงได้เห็นฟาร์มนี้
ประมาณจากบ้านหนูก็น่าจะประมาณแค่30 ถึง 40กิโลเองนะคะ
ไม่ครับเดินทางทั่วประเทศกี่กิโลแล้ว
เออ นับไม่ถ้วน <chuckles>
ใช้เวลากี่ปีถึงได้เห็นน้อง
อ่า3 ปีค่ะ
ก็คือเราก็ตะลอนขับรถเรื่อยๆ
ใช่ใช่ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นวันหยุดหรือวันที่แบบว่าเราหาโอกาสได้เนาะ
ใช่ค่ะ
อีสานภาคกลางไปกลับใช่ไหม
ใช่ค่ะไปกลับ <chuckles>
ช่วงตอนนั้นก็จะเป็นช่วงที่แบบว่าพี่น้องก็ ขยันกันจังนะ
ใช่ขยันหาควาย
ในการไปหาควายเข้าฟาร์ม
<chuckles> ใช่ค่ะ
ใช่ นครสวรรค์ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งถิ่นที่เลี้ยงควายงามพัฒนาแต่ว่าในขณะเดียวกันตอนนั้นเป็นยังไงบ้างถึงได้พัดพรากจากถิ่นเราไปหาควายที่อีสานพี่หนู
อาจจะเป็นเพราะดูในเฟซหรือเปล่าพี่ในกลุ่มควายอย่างเงี้ยพี่
อืม ครับ
เพราะว่าตอนแรกหนูยังไม่รู้จักใครเลยไงคะก็ศึกษาตามในเฟซก็ไปดูภาพ
อืม อ๋อ
ดูภาพแล้วก็ไปชมตัวจริง
ต้องขอบคุณสื่อหรือว่าเฟซช่องนั้นช่องนี้นะ
ใช่ ใช่ค่ะใช่
เออ แล้วแม่ควายที่ทุกคนครับอยู่ในฟาร์มนี้ก็ไม่ได้แบบว่าราคาที่น้อยๆนะก็เวอร์เหมือนกันเท่าไหร่บ้างเอ่ย
อ่า มี ห้าขีดขึ้น
เออ
ทั้งนั้นเลย
เฮ้ยทำไมต้องแพงขนาดนั้นขอเล่าให้ฟังหน่อย
ช่วงนั้นกระแสควาย
อืม
แรงมากเลยนะคะตอนนั้นใช่ค่ะแต่สมัยปัจจุบันก็มีพัฒนาขึ้นมาเรื่อย
ใช่ไหมครับ ใช่ไหม
ใช่
เออ
อืม
หน้าเขาควายทุกวันนี้กับสมัยก่อนพี่หนูว่าต่างกันเยอะไหม
ต่างกันนะคะ
แต่ไม่กี่ปีนะ
ใช่ค่ะ
ด้วยหลักวิธีการเลี้ยงด้วยไหมหรือว่าการเอาใจใส่เรื่องอะไรบ้างถึงรู้สึกว่าพัฒนา
น่าจะเป็น น่าจะเป็นพันธุกรรมของเขาหรือเปล่า
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ก็คือเขาเรียกว่า พอในเรื่องของ generation ที่3ที่4เข้ามารู้สึกว่าหน้าเขากระดูกเบอร์จะใหญ่เนาะ
ใช่ค่ะเป็นควายที่นิสัยดีไม่หงุดหงิดแต่คือติดที่ขี้ร้อน
มาอยู่กับเราได้กี่เดือนแล้วครับ
ปีหนึ่งแล้วค่ะปีหนึ่งใช่ค่ะ
ปีหนึ่งแล้วเนาะ มีอะไรที่พัฒนาการในแบบที่เราแบบเก็บสถิตินะหรือว่าเก็
อ่า
บเรื่องราวประวัติพันประวัติของเรา
มีความสูงมีรูปถ่ายหนูจะถ่ายทุกเดือน
ใช่ไหม
ใช่
มันมีความอะไรที่แตกต่างกันไหมครับ
แล้วก็เจ้าของเก่าเขาก็เห็นน้องเรื่อยๆเราจะพูดคุยกันตลอดอ่า
ก็กลายเป็นว่าการซื้อควายบางทีมันก็ไม่ได้เป็นเหมือนพ่อค้าแม่ขายแต่มันจะเป็นพี่เป็นน้องกันไปเลยนะ
ใช่ค่ะใช่ ใช่เหมือนเป็นพี่เป็นน้องกันเลยเราก็จะพูดคุยกันตลอดว่าเออโตมั่งไหมไม่เห็นนานโตมั่งไหมใช่
น้ำหนักขึ้นไหมสูงไหม
ใช่ค่ะใช่ค่ะจะพูดคุยกันตลอดแล้วก็เจอกันตามงานอย่างเงี้ยค่ะ
แรกๆอาจจะไม่รีแลกซ์อ่ะแรกๆอาจจะต่างคนต่างอยากจะ present ในมุมของตัวเองควายผมหล่อนะควายตัวนี้ขายไหมอะไรอย่างเงี้ยคนอยากจะได้ก็อยากจะซื้อแต่คนอยากจะขายก็จะ
ใช่ ค่ะ ค่ะ
present ในเรื่องของเสน่ห์ความสวยแต่พอจริงๆก็คือพอมีการเกิดการซื้อขายเรียบร้อยแล้วไม่รู้ว่าความอบอุ่นพี่น้องเกิดขึ้นได้ยังไงเนาะมันก็รู้สึกว่า
ค่ะ ใช่ค่ะ กลายเป็นความผูกพันสนิทกันไป
เนาะ
มีอะไรก็พูดคุยกันตลอดอย่างเงี้ยค่ะ
สัพเพเหระเนาะ
ใช่ค่ะ
อัตลักษณ์ควายไทยตาแต้มแก้มจ้ำตอนนี้ก็รู้สึกว่าเห็นได้ชัดมากเลยนะ
ใช่ค่ะ
ถ้าดูจากมุมกล้องโอกคออ่องที่รู้สึกว่าใหญ่มากตาแต้มที่รู้สึกว่าเห็นมีเสน่ห์มาก
<chuckles>
มีวันที่ร้องไห้ไหม
สำหรับหนูเหรอมีค่ะ
กับการเลี้ยงควาย
มี
มีเรื่องอะไรเล่าให้ฟังหน่อย
<laughs> ตอนที่เลี้ยงแรกๆก็มีควายเสีย ป่วยแล้วก็เสียชีวิต
แล้วเป็นยังไงบ้างพี่หนู
ก็ เสียใจกันทั้งคอกไม่อยากมาเห็นคอกไม่อยากแต่ก็ไม่ท้อนะคะ คิดว่าเดี๋ยวเราก็ต้องมีขึ้นมาใหม่
เคยมีในใจไหมว่าเฮ้ยศรรามนี่จะสูงเท่าไหร่อย่างแม่นี่ก็สูง150อยู่นะแล้วพ่อนี่ก็สูงประมาณ100เท่าไหร่นะ
พ่อนี่น่าจะ160 160
แต่เป็นควายที่มีพันธุกรรมที่ดีมากแล้วก็ทรงตัวที่ดีมากเล่าให้ฟังหน่อย
ใช่ค่ะ
ถ้าศรรามน่าจะมีสูงเท่าไหร่หรืออยากจะมีในใจความชอบในฐานะที่แบบว่าอยากจะมีเป็นพ่อพันธุ์ไว้สำหรับ breeder ที่ฟาร์มของเราเนี่ย
หนูก็ไม่ได้คาดหวังอะไรกับเขามากแต่ก็คือจะเลี้ยงเขาให้เต็มที่และดีที่สุดก็ อาจจะประมาณ160ขึ้นอาจจะสูงกว่าพ่อหรืออะไรอย่างเงี้ยพี่ก็รอลุ้นกันต่อไป
แค่นี้ก็ยิ้มแล้วเนาะ
ใช่ค่ะ
หัวใจที่มีรักพัฒนาไว้ก่อน
อืม
แล้วก็ค่อยมาเติมเอากับช่วงเวลานั้นๆว่ามีอะไรที่มันต่อยอดแล้วก็ในเรื่องของการกินทุกวันนี้ก็เลี้ยงแบบกึ่งปานีตใช่ไหม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
มีหญ้าฟางน้ำแดดพื้นที่แทะเล็มให้เขาได้อยู่กับ
ค่ะ
ความสุขแบบนี้ความสุขแบบนี้ไม่มีที่ไหนอีกแล้วที่นี่คือ
ออฟหนูควายไทยค่ะ
<laughs> พี่ผู้ชายชื่ออะไรนะ
<laughs> พี่ออฟค่ะ
พี่ผู้หญิงชื่ออะไรนะ
พี่หนู
ขอเบอร์โทรหน่อย
0895652285นะคะ
แพลตฟอร์มออนไลน์ Facebook ของเรา
หนูวิภาพรค่ะ
ครับ
จะมีในกลุ่มควายก็จะรู้จักกันอยู่ก็น่าจะเห็นกันอยู่
คือสมัยก่อนว่าอะไรนะ เฮ้ยควายอุทัยควายนครสวรรค์ เฮ้ยทำไมมันก็เยอะแต่กูนี่ทำไมต้องไปดูที่สาร
<laughs>
เล่า story อารมณ์นี้เอาช็อตเด็ดๆเลยเอาเลยเอาเลยเอาเลย
จนได้ฉายาจากเพื่อนว่าล้อไม่หลุดไม่หยุดวิ่ง <laughs> ขับรถไปดูควายแต่ก็
เอา feel นั้นให้ฟังหน่อยเอา feel นั้นให้ฟังหน่อย
feel ก็คือว่า ถือว่าเราได้ไปศึกษาอีกทางหนึ่งนะพี่ว่ามันเป็นยังไงเราได้เห็นกับตาไงไม่ได้เห็นแค่ภาพถ่าย ก็ดีอีกอย่างหนึ่งตามอุทัยเราก็ดูได้ศึกษาได้หาความรู้ได้ขอความรู้จากผู้ที่เขาเลี้ยงมานานๆอย่างเงี้ยค่ะ ว่ายังไงนะยังไงนะ
สุขที่เราได้ไปเห็นนะสุขที่เรา
ใช่
ได้ไปหยิบยื่นแล้วก็ไปขอแบ่งปัน
ใช่ค่ะ
ก็ได้แม่พันธุ์จากอีสานก็กี่ตัวนะ
สองจากอีสานสองตัว
วันนี้ครับอยากจะฝากอะไรส่งต่อรูปแบบฟาร์มของเราอยากจะมีแผนอะไรกับอนาคตศรรามครับฝากเลย
ในอนาคตก็ อาจจะรับผสมแต่ก็ยังนะคะเพราะว่าน้องยังอายุยังน้อยให้น้อง2
ครับ
ขวบ สักหน่อยนึงแล้วก็ณเวลานี้ก็อยากจะฝากพี่น้องชาวควายว่าดูแลควายในฟาร์มหน่อยเพราะว่าอากาศมันร้อน
ครับ เป็นอีกหนึ่งฟาร์มที่คอยให้ support ให้กำลังใจ
อืม
ให้ความสุขใน part ที่คนเลี้ยงควายด้วยกันเนาะ
ใช่ค่ะ อากาศเปลี่ยนแปลง
สุดๆแล้ววันข้างหน้าเราจะยิ้มไปด้วยกัน
ใช่ค่ะ
ได้เห็นลูกพันธุ์ที่เป็นตัวเมียตัวสวยๆ
ค่ะ ค่ะ
ลูกพันธุ์ที่เป็นตัวผู้ตัวเท่ๆหล่อๆแล้วเราจะไปเดินสนามห่างจากว่างเว้นกับการมีภารกิจหน้าที่การงานของเรา
ค่ะ ค่ะ
โอเคสำหรับวันนี้หลานหล่าก็ต้องขอขอบคุณนะครับพี่หนูครับ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณทางพี่
พี่ออฟค่ะ
ออฟด้วยพี่ออฟก็มีงานประจำใช่ไหม
<chuckles> ค่ะค่ะ
แล้วก็พี่หนูก็มีงานประจำสำหรับคลิปนี้
ใช่ค่ะ ค่ะ
ให้พี่หนูกับพี่ออฟบ๊ายบายหน้ากล้องได้ไหมบ๊ายบายยิ้มหน่อยพี่ออฟ
บ๊ายบายค่ะ <chuckles>